เพราะว่า ยู เอ็น รับรองไปแล้ว สิ่งที่ทำได้คือทำประชามติเหมือนกับไครเมีย แต่ว่าปัญหาคือนานาชาติไม่ยอมรับ รัสเซียก็เลยเลือกที่จะใช้กำลังทางทหาร ซึ่งรัสเซียผิดอยู่แล้ว แอดมินไม่เข้าข้างรัสเซียในเรื่องนี้ การไม่ทำตามกติกาก็เหมือนกับทุกวันนี้เสียหาย ต่อให้รัสเซียได้ไปก็ต้องฟื้นตัวเป็นชั่วอายุคน หรือว่ารัสเซียก็ตกต่ำไปตลอดกาล มีคนมาช่วยยูเครนอยู่แล้วนะครับ ก็เพราะว่ารัสเซียไม่ทำตามกติกา ถ้ารัสเซียอดทนไม่ต้องรีบผลักดันทำประชามติ หรือว่าส่งเสริมการค้าชายแดนตรงนั้น เจรจาให้ดอนบาสเป็นเขตปกครองพิเศษ รัสเซียจะไม่เสียอะไรเลย สุดท้ายบีบทางเศรษฐกิจ เพราะว่ายูเครนยากจนในยุโรปอยู่แล้วก็ต้องมาง้อรัสเซีย ก็คุยกันไป ใช้สมอง ในอนาคตก็ไม่ยากที่ดอนบาสจะกลับไปอยู่กับรัสเซีย แต่ว่ารัสเซียเลือกใช้กำลังก็เจ็บเหมือนกับทุกวันนี้ มันไม่คุ้มอยู่แล้ว เพราะความใจร้อนของปูตินเท่านั้นเองนะครับ